สาม
สอง
หนึ่ง
kick off
ปูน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 
เริ่มเคลียร์เกมมาก่อนครับมาสำหรับด้านทีมงานของนี่แล้วก็เช็คอินของหก
อ่ะฮะ
จากปทุมธานี
ครับผม
ให้มาที่บีโอดอนบอลโอดินผู้รักษาประตูครับมาไอ้หนุ่มชาวสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่
โอ้โหนี่ครับคน
ไม่ครบ
เออทหารพรานใครจะไปครบ
เออ เออ
เออ
เอาครับ สักการวิทย์ หลอกแล้วโฟกโอ้โห เอาแล้วเว้ยเสียงกองโอ้
กูสัญ สัญญาว่าตอบ
ครับโดยนานเจ้าเฟรมยุทธศิษย์จาดเมือง
นี่แหละครับมาซุปเปอร์ฮีโร่ครับ super save สองนี่แหละครับมาสองแมตช์เลยทีเดียวและเปิดออกมาที่โฟกสวาเกนโฟกสวาเกนดูขยับมาเจอกับบางแวนไปแล้วเว้ยบางแวนเอาแล้วครับจังหวะนี้กระชากมาไม่กล้าตัดแล้วพอโดนเหลืองมาแล้วแล้วก็
โก ไปแล้วก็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 สี
มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มาซี
่ ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปสี
มาแล้วก็มาแล้วก็มาแล้วก็มาซี
่ เมสซี่เอ
วัชรพงศ์
สู้
บิล
สู้
บิล
โอ้โหเอาแล้วครับมาต้องบอกว่าชมจากกันหน้าเจ้าโฟกธนกิจนะ
โอ้โห
โอ้ควบมาเก็บบอลครับกลางสนามและลากเลื้อยครับป้ายแต่ลอดขาเจอิสเลน
โอ้โห นี่แหละครับมาเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ของสโมสรไทยถาวร
ลุง
รุ่งโรจน์
โอ้โหนี่ครับมาต้องชมเจ้าโฟกจริงๆครับมาล้วงกลางสนามกระชากป้ายลอดลอดขาเจ้าเจอิสเลนไปถึงเมสซี่เจยาไม่มีมีแต่หมีนะจ๊ะ
เฮ้ย
ให้มาที่พอป๊อกดุล
และตรงนี้ครับดูครับปั๊มกันตรงกลางครับปิดออกขวาขยับกลับมาลูกนี้แล้วใส่เฮ้ย
เฮ้ย
ยัง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็
ไปไหนวะน่ะ
หุยเจ๊จุ๋มเจ๊จุ๋มระวังด้วย
โอ้โห
เฮ้ยเจ๊จุ๋มระวังด้วย
เอาไป
โอ้โห
ไปไหนก็ได้อย่าไปที่เจ๊จุ๋มอย่างเดียว
กูบอกได้เลย
กูบอกเลยว่าถ้าดอกเมื่อกี้ตรงไปหาเจ๊จุ๋มมือก็ป้องไม่ทันแล้วเอาเลย
แตกแตกแน่นอน
โอ้โหกูบอกว่า
บอสชาตรีแจกแน่นอน
เบี้ยวเลย สามแสนห้าต้องมาแล้วทรงนี้
เอออ่า
โอ้โห
โอ้เขาบอกว่าแมนซีตอนนี้ขึ้นนำครับ
โอ้ถ้าโดนไปนี่ต้องซื้อตั๋วไปเกาหลีเลย
อ่า
กลับไปซื้อซิลิโคนอันใหม่
เอาครับบาดูเกมต่อก็เปิดยาว
อาสาสมัครรับใช้หมี
โอ้โห
นี่ครับทั่วราชอาณาจักรไทย
เอาครับมาดูเกมต่อครับ corner kick ครับบริเวณตะกับขวาเปิดยาวๆมาแล้วเค
เลย
พอพกดล
โอ้โห
เฮ้ย
เรียบ
โก้
ยังอยู
โย หูเจอิสเล่ใส่ซ้ายฉลับจังหวะนี้ครับหลุดออกหลังไป
่ เอาละครับนี่ครับมาพยายามเชียร์ผู้ตัดสินดูโอเค มาตรงนี้ครับยังไงครับขยับแล้ว ทดเวลา ห้า
ห้า
นาที
ใช่เหรอครับกัปตันช้างโอ้แล้วจังหวะนี้ครับยกยาวๆมา
ครับ คูก้อยยังอยู่ ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ไปต่อ เอาละครับพยายามเดินเกมขึ้นมาใหม่ครับยังไงครับจังหวะนี้ครับเอาละครับ corner kick โอกาสใช้ท้ายๆเอาละก็ถอยไปหน่อยเอาแล้วช่วงนี้เรียบร้อยโดนเหลืองอีกแล้ว
โอ้โหเป็นด้านจอห์นน็อต
ให้ถอยไม่ถอยไปต่อกับช้างบอกโอเคผมฝางบ้าง
เอาแล้วพี่คนขวา
เอาไปอีกเหลือง
ไอ้ มาอีกว่ามาอีกว่าก็มาดิ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนจากใบเหลืองไปใบกระท่อมให้มันไปเคี้ยวกันมันนี่เหมือนกันเนี่ย
โอ้แล้วแต่คนนี้ก็ชกออกมา
แล้วก็หมดเว
หมด เว
ลา
ลา
ไปทางด้านสโมส
I got so motherfucking design on right now. Bring it down, bring it down, make it clap. I got three old thoughts, new guap, where that?